ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่นำกะ มีแนวกิน อ่อมไก่ค่ะ อ่อมไก่ไข่เนาะค่ะเนาะ อ่อมไก่ใส่บักอือจ้านี่จ้ะ อ่อมไก่ไข่จ้ะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า เมนูเฮามื้อนี้อ่อมไก่ใส่บักอือเนาะค่ะเนาะ ส่วนผสมก็สิมี น้ำปลาแดกปลาแดกปลาร้าเฮานี่แหละจ้า พริกสดพริกแห้งหอมแดงกระเทียมตำใส่กันเนาะค่ะ จ้ะ น้ำปลาผงชูรส นี่แหละแนวใส่เฮาก็ได้บ่มีหยังนอกเหนือไปจากนี้ดอกเนาะค่ะเนาะอีสานบ้านเฮากินแบบลาวๆนี่แหละค่ะ ไว้กินผัดกินทอดดอก กินลาวๆบ้านเฮานี่แหละจ้า เออแซ่บ ต้มไก่แม่ไข่ค่ะ แซ่บคักเด้อค่ะเด้อ ซิมไปก่อน สุกแล้วจ้ะ ไปตู้มาใส่ไปตู้ที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะ ตู้ตะไคร้ จ้ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ